ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทำการสาธิตโปรแกรม Microsoft Office Excel 2013 นะคะ โดยหัวข้อเรื่องของเราที่เราจะทำการสาธิตค่ะ นั่นก็คือการตรวจสอบความเข้ากันได้ของ workbook ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะทำการสาธิตกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเปิด workbook ที่ต้องการใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเลือกเมนูไฟล์ค่ะ ที่จะปรากฏบนหน้าต่าง Info นะคะ ก็คือจะขึ้นดังภาพที่เราเลือกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะคลิกที่ปุ่ม Check for Insert สำหรับใช้ตรวจสอบการทำงานของ Workbook ค่ะ ในการทำงานนะคะ จะมีตัวเลือกการทำงานย่อยนะคะ ได้แก่ Inspect Document นะคะ Check Accessibility ค่ะ และ Check Compatibility ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเลือก Check Compatibility ค่ะ ค่ะ โดยโปรแกรมนะคะ ก็จะทำการตรวจสอบความเข้ากันได้ของ Workbook กับ Excel ค่ะ ในเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ และจะแสดงหน้าต่างของ Compatibility Checker นะคะ แสดงรายละเอียดความเข้ากันได้ของ Workbook นะคะ ก็จะขึ้นตามภาพที่เราได้แสดงไว้นะคะ โดยส่วนมากผู้ใช้งานก็จะสามารถตรวจสอบรายการที่ระบุขึ้นมาได้ใน Compatibility นะคะ และแก้ไขตามคำแนะนำ หรือสามารถยกตัวอย่างได้ว่ามีการแจ้งเตือนในรายการที่อ้างอิงเช็ค หรือชีต 4ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอทำการสาธิตไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ